ท่านพร้อมแล้ว ถือป้ายไฟ ส่งแรงเชียร์แรงใจ กด 8 กด 9 ต้อนรับ แอมรอน อาจารย์ชิน ชินพันธ์ รุ่งทวี นันทพงศ์ค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ MC ของเรานะครับครูพิยะท่านซาฟายฟาติมะหลียะละนะครับอาจารย์ชินครับ แอมรอนชินพันธ์รุ่งทวีนันทพงศ์เป็นคนรวย <coughs> ชินพันธ์รุ่งทวีนันทพงศ์เป็นมหาเศรษฐีชินพันธ์รุ่งทวีนันทพงศ์มีเงิน 1,000 ล้านชินพันธ์รุ่งทวีนันทพงศ์เป็น Crown Diamond ของบริษัท Top Up to Rich และชินพันธ์รุ่งทวีนันทพงศ์เป็นคนมีความสุขครับ ขอบคุณครับขอบคุณผู้ที่ทำให้อาจารย์ชินมีความสุขในทุกๆวันครับท่านได้นำพาอาจารย์ชินเข้าสู่ครอบครัวของ Top Up to Rich ที่มั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์แห่งนี้ครับก็คือท่าน Black Diamond คนแรกของโลกนั่นเองครับท่านสิพชาภูลหิรันธนกุลครับนะและต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับต่อท่านประธานทั้งสองของเราครับท่านดร.สรวัตรไพศาลสรวัตรและท่านพัฒนรีไพศาลสรวัตรครับที่ท่านเมตตาพวกเราทุกคนจริงๆนะครับ ท่านได้แบ่งปันโอกาสนะครับให้กับพวกเราครับได้ใช้เครื่องมืออันทรงประสิทธิภาพที่ท่านออกแบบคิดค้นและพัฒนาขึ้นมานะครับมันคือเครื่องมือในการสร้างรายได้ที่มากมายมหาศาลและแน่นอนครับ มันคือเทคโนโลยีที่อภิอัครมหาเศรษฐีในยุคนี้ใช้กันนะครับ พวกเราโชคดีครับกราบขอบพระคุณท่านประธานทั้งสองด้วยการกด 999 ส่งหัวใจรัวๆไปถึงท่านครับ นะโอเคเลยนะครับวันนี้เนื่องจากเวลาอันจำกัดนะครับก็ อย่างที่เกริ่นไว้ครับว่าเรานะครับ มารู้จักกับ Top Up to Rich หรือว่านะถ้าหากว่ามีคนใหม่นะครับก็ลองมาดูสิครับว่าองค์ประกอบขององค์กรที่ยิ่งใหญ่หรือว่าบริษัทที่เราร่วมงานอยู่ด้วยนั้นนะครับมีปัจจัย เหล่านี้หรือไม่นะครับ7องค์ประกอบที่ปีเตอร์ดักเกอร์เนาะได้ กล่าวไว้นะครับอันดับแรกเลยครับข้อแรกก็คือนะฮะ ในเรื่องของบริษัทครับ แน่นอนครับถ้าพูดถึงเรื่องของบริษัท ต้องมีความมั่นคงนะครับมีฐานะทางการเงินที่มั่นคงมีสถานที่ตั้งที่ชัดเจนนะครับ Top Up to Rich ของเราครับ นะมีสถานที่ตั้งชัดเจนครับเป็นรูปแบบของคฤหาสน์หรูนะครับ รวมมูลค่าเป็นพันล้านครับตั้งอยู่ใจกลางของกรุงเทพมหานครนะครับและทุกสิ่งทุกอย่างเราสร้างด้วยเงินสดแน่นอนครับทั้งฐานะทางการเงินก็มั่นคงสถานที่ตั้งก็ชัดเจนอันนี้คือในเรื่องของบริษัทนะครับ และผลิตภัณฑ์ล่ะนะครับผลิตภัณฑ์นะฮะเขาบอกว่าต้องเป็นนวัตกรรมแรกเริ่มนะฮะผลิตภัณฑ์ต้องมีเอกลักษณ์แน่นอนครับผลิตภัณฑ์ของเรานะฮะหรือว่าสินค้าของเราครับก็คือซอฟต์แวร์เบสเซตแอปพลิเคชัน ITS ซึ่ง เป็นแอปพลิเคชันครับเป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งเดียวที่นะครับ เราได้รับอนุมัติหรือว่าได้รับอนุญาตจากสคบนะฮะ เรามีเอกลักษณ์ชัดเจนนะเราไม่มีคู่แข่งเพราะฉะนั้นแล้วนะครับนี่คือนวัตกรรมและก็เทคโนโลยีครับผลิตภัณฑ์หรือสินค้าของเราคือ ITS นะทุกคน Intelligent Top Up System นะครับ เรื่องของผลิตภัณฑ์เราเหนือชั้นกว่าใครอยู่แล้วนะครับส่วนเรื่องของแผนธุรกิจล่ะ โอ้โหเป็นแผนรายได้ที่เป็นธรรมอย่างมากเลยครับใครทำคนนั้นได้นะครับใครทำคนนั้นได้แล้วก็เหมาะสมครับไม่หมกเม็ดใดๆนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วนะเดี๋ยวเรารอฟังแผนเนาะ ซึ่งวันนี้คนที่จะมาถ่ายทอดเรื่องของแผนรายได้ของ Top Up Tourist ครับโอ้โหสร้าง รายได้หลักแสนนะฮะทางออนไลน์อย่างต่อเนื่องนะครับ <coughs> แล้วก็เป็นโค้ชครูผู้นำของเราด้วยนะฮะ ตั้งใจนะครับทุกคนนะดูซิว่าแผนธุรกิจของ Top Up Tourist นะฮะเป็นธรรมและเหมาะสมหรือไม่นะครับ ส่วนในเรื่องของแนวโน้มครับ นะต้องเป็นที่ต้องการของตลาด อนาคตและมีคุณภาพสูง โอ้โห มีใครบ้างครับถ้ารับรู้เรื่องราวครับว่า วันนี้นะฮะนี่คือโอกาสครับนี่คือโอกาสที่คุณจะได้เป็นเจ้าของเครื่องมือเป็นเจ้าของเทคโนโลยี เครื่องมือในการสร้างรายได้ครับ นี่แหละครับ ทุกคนก็ต้องการไม่มีใครปฏิเสธแน่นอนครับเพราะถ้าที่ผ่านมาครับการที่เราจะเป็นเจ้าของแอปพลิเคชันมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยและมันเป็นไปไม่ได้ด้วยนะครับ แต่วันนี้ครับ ทุกอย่างเป็นไปได้ที่ Top Up to Rich ครับด้วยความเมตตาของท่านประธานทั้งสองของเรานะครับให้เราเป็นเจ้าของหุ้นส่วนลิขสิทธิ์แพลตฟอร์ม ITS เราเป็นเจ้าของร่วมกันนะครับ นี่คือแนวโน้ม เป็นที่ต้องการของทุกๆคน เรื่องของจังหวะเวลาล่ะ ทุกท่านก็ทราบครับยุคนี้มันคือยุคของแพลตฟอร์มครองโลกครับ แพลตฟอร์มครองโลกเรียบร้อยทุกคนนะครับก็ดำเนินชีวิตผ่านแพลตฟอร์มอยู่แล้วนะฮะบริษัทเราครับผลิตภัณฑ์ของเรานั้นอยู่ในกระแสนะฮะแล้วก็มีความมั่นคง ยั่งยืนตลอดไปนะครับเพราะ ITS ครับ รองรับการดำรงชีวิตของผู้คนทั้งหลายทั้งโลกครับนะฮะจากการกินใช้จ่ายเติมการดำรงชีวิตพูดง่ายๆว่ามี ตราบใดที่มีมนุษย์อยู่บนโลกใบนี้ครับ มนุษย์ต้องดำเนินชีวิตต้องกินต้องใช้ต้องจ่ายต้องเติมครับ แค่เขาได้เข้าใจครับว่าถ้าหากเขากินใช้จ่ายเติมผ่าน ITS และก็จะมีรายได้เกิดขึ้นด้วยนะครับแล้วลองคิดดูสิ Top Up Tourist ครับก่อตั้งที่ประเทศไทยและสามารถขยายไปได้ทั่วโลกการดำรงชีวิตของผู้คนทั้งโลกครับอยู่ภายใต้แพลตฟอร์ม ITS ของเราก็สร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับพวกเราทุกท่านทุกคนนั่นเองนะครับนะเรื่องของทีมงานครับอีกข้อหนึ่งเรื่องของทีมงาน แน่นอนครับเรา มีทีมงานคุณภาพครับ ผู้นำที่ประสบความสำเร็จครับเรามีนะครับการเรียนการสอนนะครับหรือว่าทีมงานที่มีคุณภาพมีศักยภาพครับและวัฒนธรรมองค์กรของเราก็ยอดเยี่ยมครับทุกคนผู้ประสบความสำเร็จทุกคนพร้อมครับพร้อมที่จะถ่ายทอดแบ่งปัน เทคนิควิธีการต่างๆให้กับทุกท่านทุกคนครับเพราะเป้าหมายของเราก็คือไปสู่ความสำเร็จใน Top Up Tourist นั่นเองนะครับ แน่นอนครับเมื่อเราสำเร็จเราก็ เหมือนกับว่าสร้างแล้วสร้างเสร็จ พอเสร็จแล้วนะครับเราถึงแม้ว่า อีก50ปีหรือ100ปีข้างหน้าเราไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้วครับลูกหลานของเราก็ยังสามารถรับมรดกส่งต่อเป็นมรดกให้กับลูกกับหลานได้อีกด้วยนะครับและข้อที่7ครับ ผู้บริหารนะครับ ผู้บริหารนั้นต้องมีวิสัยทัศน์ครับมีคุณธรรมมีหลักธรรมในการบริหารครับแน่นอนครับ ผู้บริหารสูงสุดใน Top Up Tourist ครับก็คือท่านประธานทั้งสองของเราครับ ท่านประธานเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์ครับถ้าเรานึกย้อนไปนะฮะเกือบ20ปีที่แล้วครับใครจะรู้ครับว่าณปัจจุบันนี้นะครับ มือถือเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็นะครับ เรื่องของการ แก้ปัญหานะครับ เห็นไหม Top Up Tourist เราเริ่มต้นจากการแก้ปัญหาให้กับผู้คนนะครับที่ไหนมีปัญหานะที่นั่นมีเงินนะก็แก้ปัญหาเรื่องของการเติมเงินซึ่งทุกท่านได้ดูคลิปวิดีโอนะครับนะใน ที่ท่านประธานได้อัดไว้เนาะนะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับ ประธานของเราครับเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์และ ยิ่งไปกว่านั้นครับถ้าเราได้ใกล้ชิดได้เรียนรู้กับท่านครับนะฮะจะเห็นได้ว่า วันนี้ครับ Top Up Tourist ของเรานะฮะก้าวล้ำกว่า เรียกว่าไม่มีคู่แข่งอยู่แล้วนะครับก้าวล้ำไปในโลกของอนาคตนะฮะและที่สำคัญครับนะฮะ พูดให้เห็นภาพครับว่าท่านประธานครับท่านได้เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้กับพวกเรา ทุกคนอยู่แล้วนะครับ เหมือนกับว่า แต่ละลิ้นชักครับแต่ละลิ้นชักที่ท่านเตรียมไว้ครับนะฮะ เมื่อถึงเวลาครับ ท่านก็จะเอาออกมาแล้วก็เอามามอบให้กับ พวกเราซึ่งเป็นเปรียบเสมือนกับเป็นลูกเป็นหลานของท่านครับนี่คือวิสัยทัศน์และก็ วิสัยทัศน์ของท่านประธานนะครับที่ท่านเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้กับเราเป็นที่เรียบร้อยมาถึงตรงนี้ครับทุกท่านครับ Top Up to Rich นะครับมีองค์ประกอบครบนะครับที่จะเป็นองค์กรที่ยิ่งใหญ่นะแล้วก็ขยายไปทั่วโลก เรานะครับเราเห็นด้วยหรือไม่เอ้าใครเห็นด้วยพิมพ์เห็นด้วยมาครับ ใครเห็นด้วยพิมพ์เห็นด้วยมาแล้วก็ เรามาจับมือกัน ประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะครับโชคดีมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณแอมรอนอาจารย์ชินพันธ์รุ่งทวีนันทพงศ์